กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ มาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ ก็มีเนื้อหาสาระต่างๆ มากมายเกี่ยวกับพวกเงินเยียวยาข่าวสารจากรัฐบาลและก็ความรู้ทั่วไปนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามกดกระดิ่ง และพิมพ์หนึ่งใต้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีเกี่ยวกับมาตรการใหม่ที่แทบไม่มีข่าวมาเลยนะครับ แต่เราไปค้นหาเจอในแอปพลิเคชัน นั้นคือการปรับลดเงินงวดหรือเงินผ่อนนั่นเองนะครับ เริ่มลงทะเบียนแล้ว อยากจะบอกนะครับ สิ้นสุดภายในกุมภานี้เท่านั้นนะครับ มีวิธีการยังไงมาดูรายละเอียดกันชัดๆกับผมเลยนะครับ โอเค มาอยู่กันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ส่องไปยังมือถือนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับใครที่ใช้ iOS ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า จี เอช บี อ ก่อนนะครับ หรือ ถ้าใครมีแล้ว อ่ะก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ จี เอช บี อ หน้าตาอย่างนี้นะครับสำหรับ Android และ iOS สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผม ก็ให้ทำการดาวน์โหลดและเปิดขึ้นมาเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถดูรายละเอียด จากแอปเนี่ยได้ว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูว่าเฮ้ยการปรับลดเงินงวดหรือเงินผ่อนมันต้องทำยังไงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าใคร กดเมนูตรงกลางคำว่าธอสตรงนี้นะครับ ผมกดค้างไว้ปุ๊บ พอมายังหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปยังบริเวณด้านบนตรง ด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้ ให้เลื่อนนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง ซึ่ง มาตรการที่เราสนใจนั่นคืออันนี้นั่นเองธอสใจดีปรับลดเงินงวดค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เห็นไหมฮะ ซึ่งเป็นการเปิดแบบเงียบๆที่มีการประกาศแต่ในเฉพาะวงในเท่านั้นนะครับ น้อยคนที่จะรับทราบเพราะยังไม่มีข่าวประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ได้มีคำถามจากพี่ท่านหนึ่งที่ติดตามช่องถามมาว่าธอสมีไหมผมก็เลยไปค้นหามาโดยพิเศษนะครับ ซึ่งรายละเอียดของโครงการเนี่ยเขาบอกว่าอะไรลองไปอ่านกันนะครับ โครงการปรับลดเงินงวดสำหรับลูกค้าเป็นโครงการที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายรายเดือนให้กับลูกค้าเป็นระยะเวลา สาม ปี โดยลูกค้าจะต้องกู้มาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปีนะครับ อันนี้ฟังให้ชัด ต้องกู้มาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปีนะครับ ระยะเวลากู้ คงเหลือไม่น้อยกว่า สิบ ปีนะครับ เข้าใจถูกต้องไหมครับ ก็คือง่ายๆว่าเราต้องกู้มาแล้ว สาม ปี และก็เหลือระยะเวลาผ่อนเนี่ยมากกว่า สิบ ปีนะครับ อ่า โอเค เคลียร์นะ สำหรับตรงนี้เราก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยได้เลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยก็คือเน้นเฉพาะคนมีบ้านเป็นหลักนะครับ ปรับลดเงินงวดของลูกค้าเนี่ยเพิ่งมีขึ้นมาไม่กี่วันนี้เองนะครับ ซึ่งข้อกำหนดนั่นก็คือโครงการปรับลดเงินงวดจัดจัดขึ้นเพื่อลดรายจ่ายให้ลูกค้าเป็นระยะเวลา สาม ปีเลยนะครับ กรณีลูกค้ารายย่อยธนาคารจะดำเนินเปลี่ยนเงินงวดใหม่ในเดือนถัดไปนะครับ กรณีใช้สิทธิสวัสดิการ ธนาคารจะดำเนินการแจ้งหักเงินเดือนผ่อนชำระตามเงินงวดใหม่ไปยังหน่วยงานของท่านในเดือนถัดไปนะครับ ทั้งนี้กรุณาตรวจสอบสิทธิ์ค่าการเบิกค่าเช่าบ้านก่อนลงทะเบียนปรับลดเงินงวดของท่านนะครับ กรณีหักบัญชีเงินงวดหักผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารจะหักเงินงวดใหม่จากบัญชีเงินฝากของท่านในเดือนถัดไป ทั้งนี้ช่วงระยะเวลาที่มีการปรับลดเงินงวด ลูกค้ายังคงสามารถชำระเงินงวดได้มากกว่างวดที่ธนาคารกำหนด หมายเหตุลูกค้าต้องลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน เพื่อให้เงินงวดใหม่มีผลเดือนถัดไปนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มติ๊กถูกตรงบริเวณด้านนี้นะครับผม อ่า หลังจากนั้นนะครับ กดตกลงไปได้เลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นให้เราไปดู อ่า เอกสารของเรานะครับ อ่า นี้บัตรประชาชนครับ ตึ๊บๆ เราใส่ข้อมูลที่ถูกต้องของเรา และก็ใส่เลข อ่า บัญชีเงินกู้ของเรานะครับ อ่า เมื่อกี้น่าจะมี สิบสอง หลักตามที่ อ่า เขาแจ้งนะครับ อ่า หลังจากนั้นกดยืนยันเข้าไปแล้วเขาจะให้ดูข้อมูลรายละเอียดที่เรากู้มานะครับ ถ้าเกิดยืนยัน confirm ก็กดตกลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งธนาคารอาจจะมีการติดต่อกลับมาโดย สอง ช่องทางคือโทรกลับหรือว่าแจ้ง เอส เอ็ม เอส confirm อ่า การขอชำระ อ่า ลดเงินงวดตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไกด์นุกลุกทุกงานก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ธนาคารธอสนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และพิมพ์หนึ่งใต้คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ